น้องแต่ก่อนถามมาว่าเราต้องวางสปริงเกอร์ระยะไหนดีถึงจะสู้ทรงพุ่มอย่างถูกวิธีนะครับ เราให้เห็นเลยนะครับว่าทรงพุ่มชายทรงพุ่มเนี่ยนะครับชายทรงพุ่มเห็นไหมครับว่าชายอยู่ตรงไหนปุ๊บเนี่ยรากที่จะกินน้ำมันก็จะอยู่ชาย ทรงพุ่มหมดเลย มันไม่ได้กินน้ำอยู่ที่โคนต้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็นะครับกะเอาว่าเวลาเรายื่นสปริงเกอร์หรือว่าติดตั้งสปริงเกอร์เนี่ยให้มันอยู่ได้น้ำชายทรงพุ่ม ต้นไม้ก็จะมีความชื้นทั่วควบคุมนะครับในโคนต้นอย่างถูกวิธีนั่นเอง เราฝากไว้เลยนะครับ ถ้าเราทำผิดนะครับ ต้นไม้ก็จะได้ความชื้นอยู่อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่ทั่วถึง แล้วการที่เราจะสะสมอาหารทำดอก หรือการเลี้ยงดอกนะครับ หรือขยายลูกเนี่ยมันมีผลหมด เพราะว่าทุกวันนี้อากาศมันแปรปรวนความชื้นสัมพันธ์สำคัญที่สุดนะครับ เราต้องเข้าใจในการวางระบบน้ำถ้าใครยังอยู่ที่เดิม หรือว่าอยู่ต้นเดียวอย่างนี้ แล้วก็วีอยู่แค่นี้นะครับ ลองปรับเปลี่ยนวิธีแล้วเราจะทำผลผลิตง่ายขึ้น ต้นสมบูรณ์ดีลดน้ำนะครับ ก็ประหยัดค่าไฟเพราะเราใช้เวลาน้อยลง เดี๋ยวเราไปดูที่ว่า พี่น้องแต่ก่อนปลูกต้นเดียวๆเนี่ยแล้วปิดสปริงเกอร์ยังไงอย่างถูกวิธีอย่างของคุณลุงเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ต้นทุเรียนนะ แต่ว่ามันอยู่ในสวนทุเรียน มันก็จะเป็นหัว นะครับทางเดียวก็เรียกว่าหัวงูเห่านั่นเองนะครับ ตัวเนี้ยมันจะมีปากพ่นน้ำไป5ลำต้นแบบนี้นะครับ นี่ต้นมันยังเล็กอยู่นะครับ มันก็จะสเปรย์วงกว้างไปแบบนี้เลยท่านี้เลยนะครับ มันก็จะครอบคลุมได้ เพราะว่าทรงพุ่มเขายังไม่ใหญ่นะครับ นี่คือต้นน้อยหน่าเนาะครับ แต่เราประยุกต์ใช้ได้นะครับ ต้นเล็กก็ยังใช้หัวเดียวได้ แต่เมื่อใดที่ต้นมันขยายทรงพุ่ม พี่น้องเกษตรกรก็ต้องขยายน้ำเนี่ยให้มันเท่ากับทรงพุ่มของเขานะครับ เพิ่มสปริงเกอร์ อันนี้พุ่งไปหน้าเดียวก็จะเป็นแบบหมุนรอบตัวแล้วทีนี้มันก็จะได้วงกว้างขึ้นนะครับ นี่คือการรดน้ำอย่างถูกต้องถูกวิธี พี่น้องเกษตรกรคิดง่ายๆว่าทรงพุ่มมันใหญ่แค่ไหนนะครับ การกินน้ำของรากพืชก็จะอยู่บริเวณนั้น เราก็ทำน้ำให้มันถึงเท่านั้นเองนี่คือการประยุกต์ใช้ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ วิธีการทำก็ปรึกษาเกษตรขั้นเทพได้นะครับ หรือว่าถ่ายรูปมาให้ดูว่าแบบนี้มันใช่ไหมหรือว่าโทรมาปรึกษาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นหัวนะครับสปริงเกอร์ที่แบบว่า หัวทางเดียวเนาะเราหมุนให้ดูเลย บางท่านบอกว่าเอ๊ะหัวทางเดียวมันพุ่งยังไงนี่ครับเห็นไหมครับว่ามันเป็นปากเป็ดแบบนี้หรือปากงูเห่าเนาะนะครับ ได้เห็นเลยว่ามันมีร่องแถบนี้ข้างล่างมันจะไม่มีร่องนะครับ มันก็เลยพ่นน้ำไปทางเดียว อันนี้สมมุติว่าเราปักเตี้ยแบบนี้นะครับ มันก็จะพ่นองศาเตี้ยไปแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไกลแบบนี้มันสามารถพ่นไปยันคลองน้ำหรือว่าคูน้ำนั่นได้เลยนะครับ เราก็ต้องลี่มัน ถ้าเราอยู่ใกล้แค่นี้มันก็จะได้โคนต้นตรงนี้พอดีเลยนะครับ นี่ฝากไว้ด้วยนะครับ การใช้สปริงเกอร์หรือว่าใช้หัวสปริงเกอร์อย่างถูกวิธีนะครับ เลือกใช้เลือกประยุกต์เอานะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ขึ้นมาสอบถามปรึกษาเกษตรขั้นเทพได้ แล้วถ้าใครอยากจะโทรมาก็ปรึกษาได้ตลอดเลยครับ เราให้เห็นเลยว่าการทำระบบน้ำสำคัญมากๆ เห็นไหมครับว่าของลุงเจ๊กนะครับทำน้ำอย่างถูกวิธีเลย นะครับ ต้นใบทุก ทุกด้านนะครับโดนแดดหรือไม่โดนแดดเนี่ยความสัมพันธ์ความชื้นเนี่ยอย่างเหมาะสมเพราะว่าลุงมีการนะครับขยายน้ำทรงพุ่มนะครับรอบโคนต้นอย่างถูกวิธีนะครับเราเห็นได้เลยนะว่า ลุงนะครับทั้งยื่นซ้ายยื่นขวาแล้วก็องศาที่ได้มันทั่วถึงนะครับมันก็เลยทำให้นะครับต้นไม้ได้รับความชื้นนะครับแล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยสมบูรณ์นะครับเห็นได้ชัดเลยพอมันสมบูรณ์เสร็จปุ๊บฤดูกาลที่เราสะสมอาหารทำดอกทำผลผลิตนะครับมันก็จะทำง่ายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ใช่อยู่แค่อาหารของพืชหรือปุ๋ยของพืชนะครับมันอยู่ได้หลายปัจจัยมากๆนะครับในการทำสวนเราต้องเข้าใจหนึ่งอากาศนะครับเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมของลุงไม่ว่าจะดูโซนไหนก็แล้วแต่นะครับความสัมพันธ์ความชื้นต่างๆนะครับต้นใบนะครับสมบูรณ์เหมือนกันหมดทั้งแปลงซ้ายแปลงขวานะครับเราให้เห็นเลยว่าการทำน้ำสำคัญมากๆบางครั้งอย่ามองข้ามนะครับสิ่งเล็กๆก็จะทำให้เรานะครับทำผลผลิตไม่ได้เหมือนส่วนอื่นนั่นเองเมื่อกี้เราดูทุเรียนต้นใหญ่เราจะพามาดูทุเรียนต้นเล็กให้เห็นชัดๆเลยว่าการทำระบบน้ำที่ถูกต้องถูกวิธีแล้วก็ให้ต้นนะครับ ได้รับน้ำทั่วถึงนะครับ นี่คือ หลักสปริงเกอร์ของ ส่วนลุงเจ๊กนะครับแล้วก็หัวสปริงเกอร์เนี่ยครับ เห็นไหมว่าเป็นหัวที่มันวิ่งออกทางเดียวนี่เห็นไหมครับมันก็จะพ่นน้ำไปแบบนี้เลยนะครับพ่นออกไปแบบท่านี้เลยนะครับแล้วความสูงเนี่ยสำคัญที่สุดความสูงจากพื้นมาเนี่ยครับประมาณ 20-30 เซนนะครับ แล้วหัวเนี่ยมันหมุนได้ปรับได้นะครับว่าจะให้มันไปยังไงอย่างนี้ครับนี่นะครับต้นมันยังเล็กอยู่ นะครับต้นมันเล็กอยู่เราดูยังไงว่าต้นมันเล็กอยู่นะครับเราให้ดู ปลายทรงพุ่ม เนี่ยครับโดยรวมเนี่ยรากก็จะอยู่กินน้ำประมาณนี้นะครับรากจะกินน้ำประมาณนี้แล้วหัวสปริงเกอร์ตัวนี้มันทำงานอย่างนี้อยู่ครับ เห็นไหมครับว่า มันจะโอบน้ำไว้อย่างนี้แล้วก็กระจายพุ่งไปข้างหน้ามันก็เลยทำให้องศาได้รับน้ำเนี่ยครับพอ นะครับที่พืชเจริญเติบโตได้ได้ความชื้นได้นะครับดูนะครับนี่ เห็นไหมครับว่าหัวเนี้ยมันจะพุ่งไปอย่างนี้เลยนะครับ เขาเรียกว่าหัว งูเห่านะครับมันจะพุ่งไปอย่างนี้นะครับแล้วความสูงตัวนี้สำคัญมากถ้าเราทำเตี้ยไปน้ำก็จะพุ่งไปได้ไม่ไกลถ้ายิ่งสูงไปมันก็จะไปไกลมากแต่ว่าต้องให้พอดีนะครับอย่างน้อยอ่ะ1 ศอกนะครับ1 ศอก นะครับวัดได้เลยครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ1 ศอกนะแล้วก็ใส่หัวงูเห่าได้เลยถ้าใครปลูกต้นเดียวยิ่งดีนะครับต้นเดียวมันก็จะพุ่งไปที่โดนลำต้นแล้วน้ำจากลำต้นมันก็จะลงที่โคนมันทำให้ต้นฟื้นตัวได้เร็วนะครับอันนี้ของลุงเนี่ยใช้มาค่อนข้างที่จะกี่เดือนนะครับ ปีกว่าแล้วนะครับเนี่ยสปริงเกอร์ใช้มาปีกว่าแล้วเดี๋ยวลุงก็ต้องเปลี่ยนหัวแล้วครับที่มันเวียนรอบแล้วครับนี่คือการวางระบบน้ำที่ถูกต้องถูกวิธีกับทุเรียนเล็กครับ